สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญ นะครับพ่อแก่นะครับ รุ่น2นะครับ ปี15มาให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับ แล้วก็บอกวิธีการดูด้วยนะครับ ใครมีเหรียญนี้ที่บ้านบอกผมได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับนี่คือเหรียญพ่อแก่นะครับสสสสร้างปี 2515 นะครับ นี่นะครับสสสนี่นะครับ ดูหน้าเหรียญกัน เป็นหน้าเป็นพ่อแก่นะครับ นะถ้าเราสังเกตดูนะครับว่า ความคมชัดของเหรียญนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ฮะ ดวงตานะครับจมูกปาก คิ้วนะครับ บล็อกนี้คือบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมคือ ด้านหน้าเหรียญนะครับด้านข้างเนี้ยจะเรียบเห็นไหมครับเรียบเลย เรียบนะครับด้านข้าง ข้างของเศียรพ่อแก่เนี่ยจะเรียบ นะครับ วิธีดูนะครับตอนนี้เรียบนะครับนี่คือบล็อกนี้คือบล็อกนิยมนะครับแท้ทันปีเนาะ มันจะมีบล็อกเสริมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกความต่าง นะครับ แล้วก็นี่คือความ เลข5เลข5นี้นะครับ ฮะก้นนี่จะโค้งนะครับโค้ง นะครับ ความคมชัดของหน้าพ่อแก่นะครับดวงตา เศียรนะครับคิ้วนะครับปากฟัน นะครับความคมชัด นะฮะ หูเหรียญนะครับ ด้านข้างดูรอยตัดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญเลยด้านหลัง นะครับด้านหลังอันนี้ ขออนุญาตนิดนึง เนี่ยครับ สักครู่นะครับด้านหน้านะครับหูเหรียญเห็นไหมครับ ข้างหลังจอต้องปลิ้นๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี้เขาเรียกบางคนก็คือเรียกว่าบล็อกนิยมหรือบล็อกขนมปังคือด้านนี้นะครับด้านหลัง เห็นไหมครับจะขึ้นขอบ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าขอบ ขนมปังนะครับพิมพ์ขนมปังจะขึ้นเป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ด้านหลังเหรียญนะครับเห็นไหมมันมี ขีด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 อย่างเงี้ยครับ ด้านขวางเหรียญอยู่นะครับอันนี้ เห็นไหมครับ ยิ่งขีดเยอะยิ่งสวยๆนะยิ่งสวยเลยนะครับตะโพนนะครับเส้นหลังตะโพนจะโค้งตรงแบบนี้นะครับ นี่คือบล็อกแท้ทันปี นะครับ ถ้าเป็นบล็อกเสริมนะครับตะโพนด้านนี้ นะครับเส้นตะโพนด้านนี้จะเฉียงขึ้นไป เฉียงขึ้นไปนะครับจะไม่โค้งรับแบบนี้นะครับ หูตะโพนจะไม่ติด นะครับโอเคนะครับ แล้วก็สำคัญคือด้านนี้นะครับ จะมีขีดล่างนี้นะครับถ้าไม่มีตรงนี้ บล็อกเสริมเลย นะครับ ดูเลข5ครับจะมีความโค้ง นะฮะ เลข5ไทยนะครับจะโค้งรับ ดูง่ายๆครับเหรียญนี้แท้ดูง่าย นะครับ หายากพอสมควร ราคาตลาดเล่นกันเหรียญหนึ่งประมาณ 4,000 3,000 ปลาย 4,000 ถึง 4,000 กว่า 5,000 แล้วแต่ครับ ดูขอบขนมปังด้านนี้นะครับ วันนี้พิเศษเลย นะ เพื่อนๆนะครับพอดีผมมีหลายเหรียญ นะครับเหรียญนี้เพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากได้ ปิดเลยเดี๋ยวผมจะลงในเพจนะครับ ใน Facebook ผมแล้วก็แชร์ในเพจนะครับเพจของพ่อแก่ นะครับ เหรียญนี้วันนี้ถึงบ่ายโมงพรุ่งนี้ใครมาก่อนนะครับมีเหรียญเดียวนะครับให้ราคานี้ 2,800 บาท ครับทักเข้ามาใน inbox เลยมาก่อนให้ก่อนเลยนะครับ การันตีเครดิตนะครับส่งแน่นอนพระผมแท้ทุกเหรียญทุกองค์นะครับ เครดิตถามในเพจได้ครับหลายๆท่านซื้อจากผมแล้ว ส่งหมดนะครับไม่มีมาไม่ส่ง ทิ้งวันผมไม่มีครับส่งตลอดนะครับ ถึงมือลูกค้าทุกท่านนะครับ ราคาผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยาวมากซื้อไปเช่าไปแบ่งปันไปบูชาผมเชื่อในบารมีของพ่อแก่นะครับ ก็ ท่านไหนอยากได้นะครับทักมานะครับแล้วก็ เข้ามาใน inbox เนาะทักมาใน inbox หรือว่าเข้ามาใต้โพสต์ก็ได้ครับใครมาคนแรก ผมตอบรับโอนตังปิดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาด้วยวิธีการดูเหรียญ พ่อแก่นะครับพิมพ์นิยมนะครับดูง่ายๆนะครับดูข้างเศียร จะเรียบนะครับถ้าเป็นจุดๆๆๆๆนี้นะครับเป็นบล็อกหน้าผดทันที นะครับถ้าเป็นจุดๆๆด้านนี้เหมือนกันหมดเลยแต่จะมีจุดๆขึ้นข้างเศียรเนี่ยปุ๊บ นะครับหรือบางทีขึ้นออกไปด้านข้างเลยก็มีนะครับ เป็นบล็อกหน้าผดเลย นะครับบล็อกหน้าผดข้างหลังก็จะไม่ขึ้น ขนมปังแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นขีดๆข้างหลังเนี่ยจะไม่มี นะครับเส้นขีดๆจะมีแค่2ขีดตรงนี้นะครับ2ขีด เดี๋ยวนะผมเอาเหรียญหน้าผดมา รีวิวนะครับมาอธิบายให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็นเหรียญหน้าเรียบเนี่ย ตรงนี้ จะทุกอย่างจะเหมือนบล็อกนิยมหมดเลย นะครับความเรียบด้านข้างนะครับตรงนี้เขาจะหน้าเรียบเขาเรียกว่าหน้าเรียบ ถ้าเป็นหน้าเรียบตรงนี้ก็เรียบเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยครับแต่ต่างกันตรงที่ว่า ไม่มีขอบขนมปัง นะครับ ไม่มีขอบขนมปังตรงนี้นะครับแล้วก็ขีดขีดด้านหลังนี้ก็จะไม่มีนะครับ ดังนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ โอเควันนี้ทุกท่าน ใครมีแบบนี้ก็ส่งมาได้หรือใครต้องการเหรียญนี้ปิดได้เลยครับ 2,800 บาท นะครับสวัสดีครับ